กระทู้ถามสดของท่านพีรพล กนกวลัย เรื่องปัญหาสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำและกีดขวางทางน้ำคลองบางซื่อบริเวณอุโมงค์ระบายน้ำบางซื่อและตลาดอตก.พื้นที่เขตพญาไทและเขตจตุจักรเรียนเชิญครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายพีรพล กนกวลัย สมาชิกสภากรุงเทพมหานครจากเขตพญาไท ท่านประธานครับ กรุงเทพมหานครนะครับได้มีการสร้างอุโมงค์ระบายน้ำหลายแห่งนะครับ เป็นอุโมงค์ยักษ์ที่เขาเรียกกันอุโมงค์ยักษ์นะครับขนาดใหญ่หลายแห่ง แล้วทยอยเสร็จหลายแห่งแล้ว แต่ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครได้เลย ถ้ามีฝนตกหนัก มีหลายสาเหตุนะครับที่ทางฝ่ายบริหารพูดถึงก็คืออันที่เป็นข่าวก็คือกุญแจไม่มีนะครับอันนั้นก็จบไปแล้วนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของอยู่ในระหว่างการซ่อมบำรุงนะครับซึ่งบางครั้งก็จะเกิดเหตุได้กรณีที่ฝนตกกระทันหันไม่ทราบล่วงหน้า เรื่องที่สามคือเรื่องที่ได้สอบถามจากสำนักระบายน้ำนะครับจะได้คำตอบว่ายังเปิดไม่ได้เพราะว่าน้ำยังไหลมาไม่พอสำหรับการเปิดท่านประธานครับสาเหตุที่น้ำไม่ไหลเข้ามาในอุโมงค์ที่ดำเสร็จแล้วได้เพราะว่าอะไรครับมีสิ่งกีดขวางตามคลองต่างๆที่เกิดขึ้นจากคนที่อยู่ริมคลองปัญหาเหล่านี้นะครับฝ่ายบริหารปล่อยปละละเลยมากในการดูแลสิ่งกีดขวางทางน้ำในลำคลองต่างๆท่านประธานครับกระทู้นี้ผมจะเน้นเรื่องเฉพาะอุโมงค์ระบายน้ำบางซื่อนะครับเพราะว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาริมคลองบางซื่อเขตดินแดงพญาไทจตุจักรห้วยขวางซึ่งเป็นการรับน้ำจากคลองลาดพร้าวไหลมารวมกันที่บางซื่อออกทางวัดแก้วฟ้าท่านประธานครับน้ำไหลไปที่อุโมงค์บางซื่อนั้นไม่พอสำหรับการเปิดอุโมงค์หลายครั้งเพราะว่ามีสิ่งกีดขวางทางน้ำเท่าที่ผมเห็นในบริเวณเขตของกับผมเองเขตพญาไทและฝั่งตรงข้ามก็คือจตุจักรท่านประธานครับท่านประธานครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นแล้ว หากเจ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลยนะครับมันก็เกิดเป็นปัญหา ผมสอบถามในข้อแรกว่า กรณีที่มีสิ่งกีดขวางทางน้ำหน่วยงานไหนจะรับผิดชอบ แล้วจะดำเนินการอย่างไรกับสิ่งกีดขวางเหล่านั้นนะครับ
ขอบคุณท่านพีรพลครับเรียนเชิญทางฝ่ายบริหารคำถามที่1ครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับจริงแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญของกรุงเทพมหานครในการระบายน้ำนะโดยเฉพาะเรื่องสิ่งกีดขวางคูคลอง ซึ่งมันจะมีทั้งเป็นบ้านเรือน ซึ่งลุกล้ำแล้วก็เป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมายาวนานอย่างกรณีคลองบางซื่อเนี่ยเข้าใจว่ามีบ้านเรือนลุกล้ำอยู่ประมาณ 700 ถึง 800 หลังคาเรือน แล้วก็จะมีพวกสิ่งปลูกสร้าง ซึ่ง มีการก่อสร้างลุกล้ำ น้ำเช่นมีการก่อสร้างแนวคิดจะทำ สะพานแล้วก็ไปตอกเสาเข็มล่วงหน้าเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าก็ต้องมีส่วนเจ้าที่หลักผมว่าควรจะเป็นทางเขตซึ่งรับผิดชอบนะโดยใช้ มาตรการทางกฎหมายในการลุกล้ำลำคลองสาธารณะคือตัวได้เป็นตัวปว44ในการแจ้ง แล้วก็ขณะเดียวกันสำนักระบายน้ำก็ต้องจัด priority เพราะว่าเรามีคนที่ลุกล้ำจำนวนมากนั้นคงต้องสามารถต้องเร่งทำในจุดที่ เกี่ยวข้องกับการระบายน้ำก่อนมันโดยเฉพาะตัวอุโมงค์บางซื่อก็เป็นตัวสำคัญนะซึ่งเข้าใจว่าก็ยังมีสิ่ง ปลูกสร้างที่ลุกล้ำอยู่ แล้วก็ต้องรีบเร่งรัดดำเนินการต่อไปคงมีสองส่วน ด้วยกันก็คือตัวสำนักงานเขตกับตัวสำนักระบายน้ำสำนักระบายน้ำคงต้องเป็นตัวที่ชี้เป้า และสำนักงานเขตต้องเป็นดำเนินการทางกฎหมายต่อไปครับ
ขอบคุณทางท่านผู้ว่าครับเชิญท่านพีรพลคำถามที่2ครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตผมขึ้นสไลด์และวิดีโอให้ท่านประธานและก็ผู้ร่วมประชุมได้รับ
เชิญฝ่ายโสตครับ
เห็นนะครับ ขอห้องโสต ขึ้นสไลด์เลยครับ ในคลองบางซื่อนะครับ ช่วง จตุจักรนะครับเปิดไปเรื่อยๆครั้งละภาพเราประมาณ3วินาทีลองเปิดไปเรื่อยๆนะครับเพราะผมถ่ายมาเยอะ นะครับอันนี้คือเป็นการสร้าง ท่าเรือหรืออะไรไม่ทราบหรือเป็นสิ่งที่ สร้างลงไปในลำคลอง นะครับ บริเวณ หลังอตก.แล้วก็บริเวณอีกฝั่งหนึ่งก็คือเลยวัดมานิดนึงนะครับวัดไผ่ตัน นะครับเป็นการสร้างลุกล้ำลงไปนะครับ แล้ว สิ่งเหล่านี้น่ะคือได้มีการสอบถาม แล้วก็ ประชาชนก็ร้องเรียนมามีการสอบถามแล้วก็ แจ้งไปยังสำนักระบายน้ำ หลายเดือนแล้วนะครับก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่เปลี่ยนแปลงจากตรงนี้แล้วเมื่อวานนี้ไปถ่ายรูปมาก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม จึงทำให้ผมต้องมาถามในสภาว่าเราจะทำอย่างไรกับสิ่งที่กีดขวางเหล่านี้ ออกไปให้ได้นะครับเพราะว่า ท่านประธานครับไอ้ตรงที่ตอกเสาเข็มตรงนี้นะครับ เป็นระยะขวางคลองมานี้นะครับอีกประมาณ200เมตรจะเป็นอุโมงค์ระบายน้ำบางซื่อ ท่านตอกเสาเข็มอย่างนี้มีอะไรมาขวางนิดเดียวนะครับ น้ำไปไม่ได้แล้วครับ ท่านประธานครับ แม้กระทั่งเขื่อนนะครับยังทุบออกนะครับ เห็นป้ายกทมไหมครับ ทำไมปล่อยปละละเลยกันถึงขนาดนี้เพราะว่า อันนี้เป็น คลองใหญ่นะครับคลองสาธารณะใหญ่แล้วก็ผม คิดว่า ผมไม่เชื่อว่าจะไม่มีใครเห็นนะครับ ไม่เชื่อว่าไม่มีเจ้าหน้าที่เห็น แต่ทำไมถึงเกิดสภาพอย่างนี้และจะดำเนินการอย่างไรกับสิ่งเหล่านี้ซึ่งเกิดขึ้นหลายเดือนแล้วครับ
ขอบคุณท่านพีรพลนะครับคำถามที่2ครับเรียนเชิญทางฝ่ายบริหารครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรตินะครับเรื่องรูปที่ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับก็เป็นเรื่องของ สะพานที่เอกชนได้รับอนุญาตก่อสร้างจากกรมธนารักษ์แต่ยังไม่รับอนุญาตก่อสร้างจากกทมนะครับงั้นตอนนี้ เขตพญาไทก็มีคำสั่งให้รื้อถอนต้องให้เอกชนรื้อถอนก่อนขออนุญาตคือต้องให้ขออนุญาตเป็นการถูกต้องก่อนครับ
ครับ ขอบคุณทางฝ่ายบริหารครับเรียนเชิญทางท่านพีรพลครับ
คำตอบอันนี้ผมงงครับว่าการขออนุญาตสร้างสะพาน กรมธนารักษ์มีสิทธิ์ที่จะอนุญาตให้สร้างได้หรือครับ ตรงนี้เนี่ย มันใกล้อุโมงค์มากนะครับการขออนุญาตไม่น่าจะกระทำได้ นะครับแล้ว ตรงนี้หากอนุญาตนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาอ้างว่า ฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นที่ดินขนาดใหญ่นะครับเขาอ้างว่าที่ตาบอดมันไม่บอดนะครับมันเข้าจากซอย ปฏิพัฒน์15ได้ นะครับแต่เป็นถนนเล็ก ไม่ถึง6เมตรสร้างอาคารสูงไม่ได้ถึงจะมาสร้างสะพานตรงนี้ถ้าให้คำตอบตรงนี้ว่าขออนุญาต ได้แล้วกรุงเทพมหานครจะต้องอนุญาตผมเชื่อว่าถ้าหากอนุญาตจะเป็นปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่า มันกีดขวางอุโมงค์บางซื่อ ถ้าอนุญาตต้องไปปิดอุโมงค์บางซื่อทิ้งเลยครับเพราะไม่มีประโยชน์ นะครับ ท่านประธานครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากพูดถึงเรื่อง ที่ดินตรงนั้นหรอกครับเพราะว่า ถ้าเขาขออนุญาตได้ผมก็จะ มีมาตรการอย่างอื่นที่ จะทำให้ไม่มีทางสร้างได้แน่นอนท่านประธานครับเดี๋ยวดูสไลด์ตรงภาพวิดีโอดีกว่าว่า มันมีอะไรเกิดขึ้น มันมีสะพานเล็กสะพานน้อยข้ามไปหาก็อ้างว่าไม่มีทางเข้ามันมีนะครับแต่มีต้องใช้เวลาอ้อมไปหน่อยแต่มาทำสะพาน แบบนี้เต็มไปหมด กรุงเทพมหานครไม่เคยเห็นอะไรเลยครับ เห็นแต่พ่อค้าแม่ค้า ริมถนนเท่านั้นน่ะแต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญมากกว่าเหล่านั้น กลับไม่เห็น ท่านประธานครับดูสิครับ ทำแบบนี้ได้ไงกับทรัพย์สินของทางราชการ ท่านดำเนินการอย่างไร และจะไปถอนออกเมื่อไหร่เพราะว่าเรื่องนี้ได้มีการบอก กล่าวกับสำนักงานเขตทั้งสองและก็สำนักระบายน้ำด้วยนะครับหลายเดือนแล้วแต่ก็ยังเพิกเฉย หากไม่ดำเนินการต่อผมก็จะดำเนินการต่อไปจากนี้ครับขอบคุณครับ
ครับคำถามที่3นะครับเชิญทางฝ่ายบริหารครับ
คือการอนุญาตฮะต้องกลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและท่านสมาชิกสภานะครับการขออนุญาตต้องขอกทมด้วยนะฮะคือ ที่กรมธนารักษ์ให้ใช้ให้สร้างอ่ะสุดท้ายก็ต้องทำแบบมาขอที่สำนักระบายน้ำนะครับแต่นี้แบบยังไม่ขอมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ขั้นตอนคือว่าเขตพญาไทก็ออกคำสั่งให้รื้อถอนเพราะเนื่องจากมันยังไม่มีการขออนุญาตก่อสร้างครับ เร่งออกคำสั่งนะฮะเดี๋ยวให้เขตออกบอก
ครับท่านพีรพลครับเชิญครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตจริงๆคือมันหมด3คำถามที่ว่านั้นแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะ การแค่ไปแจ้งความดำเนินคดีออกคำสั่งให้รื้อถอนเนี่ยมีการแจ้งความไว้นะครับ รายละเอียดนะครับมีการแจ้งความแต่แจ้งความเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วแล้วแจ้งความอย่างนี้แล้วทิ้งเอาไว้แบบนี้ไปเลยจนกว่าเขาจะลืมหรือครับ ไม่ดำเนินการต่ออะไรเลยใช่ไหมครับ ที่ตรงนี้นะครับตรงโดยเฉพาะตรงท่าเรือตรงนั้นนะครับเมื่อก่อนนี้ ชาวบ้านเป็นคนทำ ปัจจุบันนะครับเขาเซ้งให้พม่าทำแล้วครับ กิจการท่าเรือนั้นเป็นกิจการของพม่า มีผู้ได้รับผลประโยชน์จากท่าเรือนี้ ผมไม่อยากจะพูดยาวไปกว่านี้ถ้ามีการพูดเฉพาะแค่นี้ผมจะพูดยาวไปกว่านี้เลย ท่านประธานครับ ผมอยากทราบว่าจะดำเนินการเมื่อไหร่
ครับเป็นคำถามต่อเนื่องคำถามสุดท้ายนะครับเชิญทางท่านผู้ว่าครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญก็ ดำเนินการทันทีนะครับอย่างเราก็ต้องเรียกคือจริงๆแล้วก็ต้องเรียนว่านี้ผมไม่ทราบข้อมูลมาก่อนนะแต่ว่าก็เป็นจุดสำคัญที่ต้องดำเนินการเมื่อกี้ก็ได้สั่งผอ.เขตให้เร่งดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดและคงไม่ใช่เฉพาะสะพานนี้คงต้องตรวจสอบด้วย ไม่ว่าจะเป็นของใครพม่าหรือไทย ถ้าผิดกฎหมายก็ต้องทำอย่างเต็มที่มันจริงแล้วเป็นนายทุนของใครก็ไม่ได้มีความหมายอะไรนะก็ต้องทำให้เต็มที่แต่ว่า ก็อย่างที่เรียนว่าอันนี้อาจจะ หลงหูหลงตาของผมไปนะถ้าเกิดทราบแล้วก็ต้องเร่งดำเนินการแล้วก็อย่างที่เรียนว่าต้องขยายผลไปในทุกคลองด้วยครับก็เดี๋ยวรีบไปดำเนินการครับแล้วจะนำมารายงานท่านสมาชิกในลำดับต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทางท่านผู้ว่าครับท่านพีรพลมีอะไรไหมครับเชิญครับ
ครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่านะครับที่สั่งการทันทีนะครับแต่ผม คิดว่าท่านสั่งการทันทีท่านต้องตามนะครับขอบคุณท่านครับขอบคุณครับ